ตอบฮะเขาไปก๊อปปี้ชาวบ้านทั้งทักษิณทั้งธนาธร นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเรื่องของการปฏิรูปสถาบัน หลักของมันซึ่งผมเคยเรียนมาตลอดนะ เพื่อที่จะลดอำนาจสถาบันแล้วก็ใช้การดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาลายซึ่งเป็นหลักการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศส นะครับแผนกุปเดต้าของมองเซียมาลาปาเต้นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงไปจับโป๊ะ เรื่องของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับบอกว่าเขาไม่เคยที่จะคิดปฏิรูปสถาบัน สถาบันล้มไม่ได้ นะครับเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง นะครับแต่จะต้องจัดสรรอำนาจสถาบันให้อยู่ในความเหมาะสมแล้วก็ไปยุม็อบ ให้ บุก นะครับจนเป็นที่มาของข้อหายุยงปลุกปั่นตามมาตรา116ศาล นะฮะจำคุก6 4 เดือนแล้วก็ให้รอลงอาญาช่อปิยบุตรก็โดนไปด้วยแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปด้วย
พี่ผมถามเลยหน่อยเนี่ย112เนี่ยแก้แล้วเนี่ยพวกผมอะขับวินอะพวกผมได้อะไรครับ
ไม่ใช่แก้ไขเนี่ยคือตอนนี้มันใช้กฎหมายแบบ
กลั่นแกล้งทางการเมืองมันกลั่นแกล้งยังไงครับ
อันนี้คือส่วนหนึ่งเพราะว่านโยบายแต่ใน112แต่ยังไม่มีคนไปใช้
เขาไปลบหลู่สถาบันเขาต้องใช้นี่พี่ คนแก้ว่าพี่สมมติพี่ด่าสถาบันผมไม่ชอบผมรักสถาบัน
หยุดสวัสดีครับพี่น้องชาวเดอะเลส FC เพื่อไทยทุกท่านครับจึงรุ่งเรืองกิจการละครเขาจะมาแสดงละครเรื่องอะไรกันไปรับชมดูครับ
ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า
ถ้าเราตัดอคติและสิ่งที่ไม่เป็นจริงออก วันที่ตั้งอนาคตใหม่ เราพูดถึงอะไรครับ
ครับ
เราพูดถึงปฏิรูปกองทัพแก้รัฐธรรมนูญอาจารย์ปิยบุตรพูดในที่สาธารณะ ไม่แก้112
ครับ
นี่คือข้อเท็จจริง
จำไม่ได้แล้วครับ
เปิดได้ครับใครจำไม่ได้นะครับลองเปิดดูนะครับ
ธนาธรบอกว่าใครจำไม่ได้เดี๋ยวเปิดดูเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้พี่น้องดูกันครับว่าธนาธรเคยพูดอะไรไว้เขาบอกว่าตอนตั้งพรรคอนาคตใหม่เขาไม่เกี่ยวกับเรื่อง112เขาไม่เคยพูดเรื่องปฏิรูปสถาบันแต่ผมยืนยันว่าไอ้3ตัวนี้ที่ออกมาตอนแรกที่เปิดตัวออกมาพรรคอนาคตใหม่อีช่อไอ้บูดไอ้ทอนมันพูดเรื่องปฏิรูปสถาบันและยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา112แน่นอนความจำผมแม่นและผมไม่ใช่จำแม่นอย่างเดียวผมมีหลักฐานมาให้
สิ่งที่เขาพูดนะครับคงเป็นข้อยืนยันนะ ว่าเขานั้นเคยพูดเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์และยุเด็กให้เยาวชนเนี่ยบุกตอนนั้นก็บุกพระบรมมหาราชวัง นะครับคราวนี้ท่าทีเปลี่ยนไปกระแสตกไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เขาก็ไปออกรายการทีวีบอกว่าไม่ใช่เขาไม่ได้พูดไม่เคยพูดว่าจะมีการปฏิรูปสถาบันคลิปที่เห็นก็คงเป็นคำตอบนะ ว่าเขาต้องการเรียกร้อง เขาต้องการสนับสนุน นะครับแล้วก็เขามีพฤติกรรมดังกล่าว นะครับซึ่งที่ผ่านมาธนาธรทำไมมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับแล้วก็มีคนตั้งคำถามกับเขานะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 แก้ทำไม สถาบันไปทำอะไรกับเขา นะวินมอเตอร์ไซค์ถามเขาก็ตอบไม่ได้นะก็บอกเพื่อประโยชน์ของประชาชนไม่เดือดร้อนก็บอกประชาชนวินมอเตอร์ไซค์บอกประชาชนก็ไม่เดือดร้อน คุณทำอะไร ประชาชนได้อะไรจากเรื่องของมาตรา 112 เรื่องแก้รัฐธรรมนูญประชาชนไม่เคยเดือดร้อนเรื่องรัฐธรรมนูญคุณเดือดร้อนอะไรเรื่องรัฐธรรมนูญ สาเหตุที่เดือดร้อนเพราะว่า นักการเมืองพรรคการเมืองที่โกง จะเดือดร้อนเรื่องรัฐธรรมนูญ นะครับ จึงส่งผลทำให้สิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ก็คือทำทุกวิถีทางบอกโอ้เศรษฐกิจจะดีขึ้นอ้างประชาชนจะต้องแก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญและอำนาจต้องมาอยู่ในมือของพวกเขา ศาลอัยการองค์กรอิสระทั้งหมดจะต้องไปอยู่ในมือของนักการเมืองทั้งหมด ศาลจะพิพากษาตัดสินนักการเมืองไม่ได้ จะต้องมาอยู่ภายใต้อำนาจของ นักการเมือง คุณส่วนคิดว่าแฟร์ไหมล่ะ ปัจจุบันศาลเป็นองค์กรอิสระไม่ได้ขึ้นตรงกับนักการเมืองนักการเมืองผิดก็ว่าไป ไม่ผิดก็ว่าไปไม่ต้องมีคำสั่งอะไรไม่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายแต่งตั้ง นะครับผดุงความยุติธรรมเต็มที่แล้วก็สิ่งที่ศาลพิพากษาเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนนักการเมืองโกงศาลพิพากษาก็เอาผิดคนโกง นักการเมืองไม่สุจริตก็เอาผิดนักการเมืองที่ไม่สุจริต นะฮะนั่นหมายความว่ายังไง ศาลทำประโยชน์ให้กับประชาชนศาลไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งนะครับ นะฮะแต่นักการเมืองต่างหากนะครับ สถาบันก็ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งแต่นักการเมืองต่างหากต้องการจะมีอำนาจมากกว่าสถาบันเทียบเท่าสถาบันลดอำนาจสถาบันให้ตัวเองมันมีอำนาจเหนือกว่า เหมือนกับกัมพูชาไง เหมือนเขมรไงตอนนี้ นะครับ ที่ฮุนเซนมีอำนาจเหนือกษัตริย์ อำนาจทหารต้องมาอยู่ภายใต้อำนาจของนักการเมือง ทำไมอ่ะเพื่อที่จะกดดันเล่นงานลดอำนาจกษัตริย์ให้กษัตริย์อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมเหมือนไงเขมรไง หุ้นส่วนคิดว่ายังไงอ่ะ อยากให้เป็นแบบนี้ไหม และสิ่งที่ธนาธรพูดนะอ้างตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่ใช้หลักคิดอะไรฝ่ายซ้ายพรรคอะไรคอมมิวนิสต์ เพราะเคยเข้าชมรมพรรคคอมมิวนิสต์มาก่อนเนี่ยหลักคิดแบบนี้หุ้นส่วนคิดว่ามันถูกหรือผิดอ่ะจะเอามาใช้กับประเทศไทยกษัตริย์ต้องมาอยู่ภายใต้อำนาจนักการเมืองเหมือนเขมรเอาพูดง่ายๆไม่ต้องเปรียบเทียบไกลๆ นะครับ นักการเมืองต้องมีอำนาจสูงกว่าสั่งศาลได้สั่งอัยการได้เหมือนเขมรน่ะพูดง่ายๆเหมือนเขมรปัจจุบันเอาไหมล่ะ นะฮะ แล้วก็โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์จนเป็นที่มาของ ม็อบ นักการเมืองพรรคการเมืองติดคุกติดตารางเพราะดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่สิ่งที่เราเห็นจับโป๊ะได้วันนี้คือธนาธรพูดไม่จริง แล้วก็พูดไม่ตรงกัน นะครับตอนนั้นปี52 53ก็พูดอย่างหนึ่ง มาวันนี้ก็พูดอีกอย่างหนึ่งนี่แหละคนรุ่นใหม่ นะบอกจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจะต้องแก้รัฐธรรมนูญก่อนผมถามหุ้นส่วนง่ายๆเลย แก้รัฐธรรมนูญแล้วเศรษฐกิจจะดีขึ้นไหม นะครับแล้วแก้รัฐธรรมนูญใช้ภาษีของใครเป็นคนแก้ แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจคือ สิ่งที่ธนาธรพูดเนี่ยเรื่องจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะแก้ไขปัญหาน้ำประปา หุ้นส่วนอยู่บ้านมีปัญหาน้ำประปาไหม นะบอกน้ำประปาต้องกินได้ทำไมกินไม่ได้แล้วมันเป็นไงทุกวันนี้ก็กินอยู่ก็มีเครื่องกรองบ้านใครบ้านมันก็โอเคแล้วนี่ บ้านผมก็ไม่เห็นเดือดร้อนเลยนะหรือว่าบ้านท่านเดือดร้อนนะฮะ แล้วที่ผ่านมานะพรรคส้มตั้งแต่พรรคก้าวไกลอนาคตใหม่นะมาจนถึงพรรคประชาชน ก็มีการลงองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นส่งคนไปลงชนะขึ้นมาจนถึงขณะนี้ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำประปาได้ที่ลำพูนพรรคส้มชนะหมดอะแก้ได้ไหมน้ำประปาน้ำประปาลำพูนกินได้ยังนะอยู่มาเกือบปีแล้วเนี่ย นะฮะท้องถิ่นหลายที่พูดมา2 ปี 3 ปีแล้วน้ำประปากินได้กินได้หรือยังสุดท้ายโดนจับโป๊ะกินไม่ได้ นะฮะ สิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นคำตอบฮะเขาไปก๊อปปี้ชาวบ้านทั้งทักษิณทั้งธนาธร นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเรื่องของการปฏิรูปสถาบัน หลักของมันซึ่งผมเคยเรียนมาตลอดนะ เพื่อที่จะลดอำนาจสถาบันแล้วก็ใช้การดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายซึ่งเป็นหลักการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศส นะครับแผนกุปเดต้าของมองเซียมาลาปาเต้นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ